กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านครับผม อ่ะมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ อี พี นี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่หกสิบสี่แล้วครับผมก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนและกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับกุมารทองเมืองพะเยานะครับแล้วก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทั้งใหม่ทั้งเก่าด้วยนะครับวันนี้ก็มีพระมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปชมองค์แรกกันก่อน แล้วกันนะครับชมองค์แรกกันเลยนะครับอองค์แรกนะครับจะเป็นเหรียญจากเพชรวัดดอนยาวานะครับ เป็นเหรียญจากเพชรสวยๆเลยนะครับนี่ครับผม เป็นเนื้อฝาบาทเก่านะครับเหรียญสวยคมชัดนะครับเหรียญจากเพชรนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยนะครับนี่ครับเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผม ด้านหลังนะครับด้านหลังสวยคมชัดนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับแอดไลน์มาเลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับแอดมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับ สนใจแอดไลน์มาเลยครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวเบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หก เก้านะครับ <coughs> ต่อไปนะครับรายการต่อไปก็เป็นเหรียญจากเพชรอีกเหรียญหนึ่งนะฮะเหรียญนี้เลี่ยมจับขอบไว้นะครับอาจะหย่อนตัวกับเหรียญเมื่อกี้หน่อยหนึ่งนะครับ ดูให้ชอบนะครับผมดูให้ชอบชอบแอดไลน์มาเลยครับเหรียญท่านท้าวมหาพรหม ธาดานะครับสร้างโดย สามเณรอาจารย์เณรวิรัตลุปซ่านะครับนี่ครับสวยเลยนะครับ เหรียญมีประสบการณ์นะครับเหรียญมีประสบการณ์เหรียญประสบการณ์ดีนะครับอ่าเป็นเนื้อทองฝาบาทสวยๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับแอดไลน์มาเลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะครับหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงเกสรสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่าเนี่ยครับปิดตาสวยคมชัดนะครับเนื้อผงเกสรนะครับฝังตะกรุดเงินนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยนะครับนี่ครับปิดตาจัมโบ้นะครับสวยๆเลยนะครับเลี่ยมเงินหนาๆนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับสวย คมชัดนะครับนี่ครับมีมวลสารนะครับ ด้านหลังมีขอบมีรอยปิ้นนะครับนี่ครับพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยนะครับเลี่ยมเงินหนาๆเลยนะครับนี่ครับ เลี่ยมเงินหนาสวยเลยนะครับพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มาเลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันแอดมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปเป็นขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับ อ่าเนื้อชมพูนะครับเนื้อชมพูทาบอลสวยๆเลยนะครับนี่ครับ พระพิมพ์สวยคมชัดนะครับเลี่ยมเงินหนาๆนะครับทองบอลเก่าๆนะด้านหลังเป็นตะกรุดสาลิกานะครับเป็นตุตะกรุดสาลิกาทองแดงสวยๆเลยนะครับอชอบ add ไลน์มาเลยครับพี่ๆศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยนะครับขุนแผนพายผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลี่ยมเงินหนาๆเลยนะครับชอบ add ไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปเป็นพระปิตาผงเกสรหลวงปู่โต๊ะอีกองค์นึงครับองค์นี้เป็น งานกรอบจิวเวลรี่นะครับฝังเพชรสวยๆเลยนะครับนี่ครับ ฝังเพชรสวยๆเลยนะครับงานกรอบจิวเวลรี่นะครับ นะครับเป็นเนื้อผงเกสรนะครับสวยๆเลยนะครับตะกรุดเงินสวยๆหลังยันแบบนี้เลยนะครับสวยคมชัดนะครับนี่ครับผม ดูให้ชอบก่อนนะครับดูให้ชอบชอบ add ไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปนะครับเป็นพระปิตา พิมพ์แจกแม่ครัวนะครับหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าเนื้อผงคุกลักนะครับ ลงรักปิดทองสวยงามเลยนี่ครับด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับ นะครับเป็นเลี่ยมกรอบงานจิวเวลรี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับอชอบ add ไลน์มาเลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปเป็นขุนแผนผงกุปาผงพายกุมารหลวงปู่ทิมพิมพ์เล็กนะครับเนื้อออกโทนสีชมพูนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับอชอบ add ไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันดูให้ชอบก่อนนะครับเป็นงานจิวเวลรี่ชุบนาคนะครับฝังเพชรด้วยนะครับสวยๆเลยนะครับรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อลุนนะครับเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อลุนเก้ายอดเนื้อเงินนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเลยนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเป็นกรอบงานจิวเวลรี่สวยๆนะครับ งานจิวเวลรี่ฝังเพชรสวยๆเลี่ยมกันน้ำเลยนะครับเป็นเนื้อเงินสวยๆเลยนะครับ ชอบ add ไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับนี่ครับเหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ เนื้อทองผสมสวยๆนะครับต้องขออภัยนะฮะยัง ยังไออยู่บ้างนะครับเพราะว่า เจอฝุ่น พี เอ็ม ไปด้วยนะครับ สองจุดห้า นะครับยังไงก็ พี พี เอฟ ซี ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมอ่านะครับอ่า อันนี้เป็นเหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับวัดสแกสวยๆเลยนะครับอ่าเป็นกรอบไมคอนนะครับเป็นกรอบไมคอนพี่ๆท่านใดชอบ add ไลน์มาเลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันรายการต่อไปนะครับจะเป็นอ่าอาแปะลงสีนะครับอาแปะลงสีนะครับอันนี้ยุคน่าจะเป็นยุคแรกๆนะครับเป็นเป็นเป็น เขาเรียกอ่าเรซินนะครับเป็นเรซินกรอบกระจกนะครับ นะครับบอกบูชาอาแปะมีแต่เฮงนะครับขอได้ไหว้รับพี่ท่านใดชอบแอดไลน์มาเลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับแล้วก็มีล็อกเก็ตนะครับต่อไปก็เป็นล็อกเก็ตอาแปะนะครับล็อกเก็ตฉากฟ้านะครับสวยๆแบบนี้นะครับอ่า ไม่แน่ข้างในมีอุดผงหรือเปล่าข้างหลังมีเป็นยันฟ้าประทานแบบนี้เลยนะครับอ่าฉากฟ้ายันอ่า ล็อกเก็ตฉากฟ้าด้านหลังยันฟ้าประทานสวยๆเลยนะครับต่อไปก็เป็นล็อกเก็ตฉากขาวดำนะครับเป็นฉากขาวดำหลังแผ่นเงินนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับชอบแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้ฉากฟ้าหน้าหนุ่มนะครับเป็นหลังทองฝาบาทสวยๆเลยนะครับครับสวยๆวิ้งๆเลยครับหลังยันฟ้าประทานนะครับชอบแอดไลน์มาเลยครับพี่ๆศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับล็อกเก็ตสวยคมชัดนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระเปิมลำพูนนะครับสวยเลยนะครับกุดอนแก้วเนื้อขาวนะครับมีสององค์นะครับหูตากระพริบเลยครับนี่ครับ เนื้อเก่าสวยนะครับพิมพ์สวยคมชัดเลยนะครับมีสององค์นะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มาเลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันอันนี้องค์ที่สองนะครับสวยเหมือนกันเลยครับนี่ครับมีหน้ามีตาสวยหูตากระพริบเลยครับนี่ครับชอบแอดไลน์มานะครับผมศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลี่ยมพลาสติกจับขอบพร้อมห้อยนะครับ รายการต่อไปรายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะครับสวยๆเลยนะครับ เนื้อนวะนะครับผิวไฟแดงๆเลยนะครับนี่ครับชอบแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นหนุมานนะครับเป็นหนุมานหลวงพ่อกวยนะครับหนุมานรุ่นแรกหลวงพ่อกวยเนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลยนะครับอชอบแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนผมต้องอขออภัยพี่ๆด้วยนะครับบางคนถาม มีเก็บบริการเก็บเงินปลายทางไหมไม่ไม่มีนะครับไม่ได้ทำไว้นะครับต้องขอคนพร้อมโอนนะครับต้องขอคนพร้อมโอนนะครับ ผมส่งจริงแน่นอนนะครับส่งจริงแน่นอน มีส่งทุกวันบางทีล่าช้าก็อาจจะวันหนึ่งนะครับบางทีติดงานติดธุระอะไรก็ส่งไม่ทันก็วันหนึ่งนะครับอันนี้เป็นพระปิตาผงใบลานนะครับผงใบลานหลวงปู่โต๊ะนะครับสวยๆด้วยนะครับสวยๆเลยนะครับเลี่ยมจับขอบชอบแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันรายการต่อไปเป็นผงเกสรนะครับ อ่าเป็นผงเกสรนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับผม ชอบ add ไลน์มานะครับรถปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับสวยๆเลยนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็น <coughs> พระเลี่ยงนะครับพระเลี่ยงลำพูนนะครับอันนี้เป็นน่าจะกุประตูลี้นะครับเนื้อออกเขียวมอยนะครับนี่เขียวมอย นะครับมีคราบกุสวยนะครับสวยเลยนะครับชอบ add ไลน์มานะครับผมศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเขียวมอยออกดำๆหน่อยนะครับนี่ครับ ต่อไปอีกองค์หนึ่งจะเป็นเนื้อแดงนะครับเป็นเนื้อแดงนะครับนี่ครับพระเลี่ยงลำพูนนะครับเนื้อแดงสวยๆเลยนะครับชอบ add ไลน์มาเลยครับพี่ๆศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันดูให้ชอบก่อนนะครับดูให้ชอบชอบก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับที่ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าต่อไปเป็นพระยอดขุนพลลพบุรีสนิมแดงสวยๆเลยนะครับนี่ครับ สนิมแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับชอบ add ไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้องค์นี้เลี่ยมจับขอบนะครับเลี่ยมจับขอบ เอาไว้นะครับเจ้าของเขาจะเอาไปเลี่ยมเงินนะฮะ ชอบ add ไลน์มานะครับเป็นเนื้อสนิมแดงสวยๆเลยนะครับพระยอดขุนพลลพบุรีอีกองค์หนึ่งครับพระยอดขุนพลเหมือนกันครับสนิมแดงเลี่ยมจับขอบนะครับองค์นี้ สนิมสวยนะครับสีเลือดนกสวยเลยนะครับแตกลายแมงมุมสวยนะครับชอบ add ไลน์มาเลยครับพี่ๆศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันมาก่อนได้ก่อนไปเลยครับ หน้าต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระยอดขุนพลนะครับพระยอดขุนพลลพบุรีสวยๆเลยนะครับนี่เนื้อเก่าๆเก่าๆมันๆเลยนะครับ <coughs> ไออีกแล้วนะครับผม <coughs> นะครับชอบ add ไลน์มาเลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปพระยอดขุนพลองค์ที่สองสวยๆนะครับพระยอดขุนพลองค์ที่สองสวยๆเลยนะครับชอบ add ไลน์มาเลยครับพี่ๆศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันดูให้ชอบก่อนนะครับดูให้ชอบชอบก็ add ไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระหูยานนะครับหูยานสนิมแดงสวยๆเลยนะครับนี่ครับผม ชอบก่อนนะครับดูให้ชอบ add ไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมนะครับสวยๆเลยนะครับนี่เนื้อแตกใยแมงมุมสวยๆเลยสนิมหนาๆนะครับ ชอบ add ไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อี พี นี้ก็ได้มาหลากหลายนะครับทั้งพระกุเครื่องรางนะครับพระสวยๆนะครับ พระสนิมแดงนะครับพระเทิดลพบุรีนะครับ อีกองค์หนึ่งก็จะเป็น สนิมแดงเหมือนกันครับเป็นซุ้มนครโกษานะครับสนิมแดงสวยๆเลยนะครับชอบ add ไลน์มานะครับพี่ๆดูให้ชอบนะครับ add ไลน์ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับที่ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับยินดีรับทุกสายนะครับผมรับไม่ทันยังไงยังไงก็เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับหรือฝากข้อความทิ้งไลน์ในข้อความไว้ได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระขุนแผนบ้านกลางนะครับ พระขุนแผนบ้านกลางเนื้อสวยๆเลยนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับนี่ครับ เป็นพายคู่ตัดเดี่ยวนะครับพายคู่ตัดเดี่ยว add ไลน์มานะครับนี่เนื้อกัดจัดจัดมันๆเลยนะครับต่อไปเป็นขุนแผนบ้านกลางพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับพิมพ์ทรงพลใหญ่เนื้อสวยๆเลยนะครับเนื้อสวยๆพิมพ์สวยคมชัดมีหน้ามีตานะครับพิมพ์สวยคมชัดมีหน้ามีตาชอบ add ไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพิมพ์ทรงพลใหญ่ต่อไปขุนแผนบ้านกลางพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับพิมพ์พิมพ์ใหญ่ห้าเหลี่ยมสวยๆเลยนะครับนี่ครับ เนื้อเก่าๆปึ๊กๆเลยนะฮะอ่ะนะครับสวยมีหน้ามีตานะครับนี่ครับสวยมีหน้ามีตาเนื้อมัน เนื้อหามันมากนะครับสวยมีหน้ามีตาด้วยนะครับชอบ add ไลน์มาเลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับต่อไปเป็นพระนางพญาพิมพ์เขาโค้งนะครับอ่าลงรักปิดทองสวยๆแบบนี้เลยนะครับเขาโค้งนะครับลงรักปิดทองสวยๆเลยสมเด็จบางนางหนานะครับอันนี้นางหนาเลยนะครับชอบ add ไลน์มาเลยครับเขาโค้งสวยๆนะครับอ่ารายการต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นลอยน้ำนะครับนี่ครับผม อ่าเนื้อว่านเก่าๆสวยๆเลยใต้ฐานอุดเม็ดอ่าเม็ดกิ่งหรือเม็ดอะไรเม็ดเป็นเม็ดมวลสารเม็ดอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ครับผม เนื้อว่านเก่าๆนะครับเนื้อว่านนะครับอ่ามีปิดทองด้วยนะครับทาทองปิดทองนะครับ อ่านี่ครับมีสององค์นะครับรุ่นลอยน้ำนะครับชอบ add ไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหก หนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นอ่าหลวงปู่ทวดนะครับวัดพิมพ์เป็นได้เป็นพิมพ์วัดพระโคะนะครับนี่ครับเนื้อว่านเก่าสวยเลยนะครับเนื้อว่านเก่าสวยเลยนะครับชอบ add ไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันด้านหลังเป็นเจดีย์แบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับอ่าต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นอ่าพิมพ์พระรอดเออพิมพ์ใหญ่นะครับ <coughs> สองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์ใหญ่เนื้อเนื้อว่านนะครับครับคาบว่านคาบอะไร นะครับสวยนะครับมีเม็ดมวลสารนะครับเนื้อสวยมากเลยนะครับนี่ครับผมตามซอกตามอะไรนะฮะเนื้อเก่าสวยนะครับใต้ฐานก็จะมีรูนะครับผมชอบ add ไลน์มาเลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่สองสี่เก้าเจ็ดต่อไปเป็นพิมพ์พระรอดนะครับนี่ครับ อ่าพิมพ์พระรอดก็สวยนะครับนี่ครับมีเศษทองติดด้วยนะครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับมีรูเจาะแบบนี้นะครับชอบ add ไลน์มาเลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพิมพ์ชะลูดนะครับพิมพ์พะลูดนะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์ชะลูดสวยๆแบบนี้เลยนะครับชอบ add ไลน์มานะครับผมศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่ครับผมพิมพ์ชะลูดสวยๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นพิมพ์ใหญ่อีกองค์หนึ่งนะครับพิมพ์พิมพ์ใหญ่อีกองค์หนึ่งอันนี้องค์ที่สองนะครับพิมพ์ใหญ่สองสี่เก้าเจ็ดองค์ที่สองด้านหลังจะมีนะครับปิดทองเก่าปิดทองเก่าด้วยนะครับนี่ นี่ครับผม ชอบ add ไลน์มาเลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอ่ะอีกองค์หนึ่งเป็นพิมพ์พระรอดนะครับพิมพ์พระรอดองค์ที่สองก็สวยนะครับอ่า add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับมีอย่างละสององค์นะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดสององค์พิมพ์ใหญ่สององค์พิมพ์ชะลูดมีหนึ่งแล้วก็อ่าเป็นพิมพ์อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์วัดพระโคะนะครับพิมพ์วัดพระโคะสวยๆเนื้อสวยๆเลยนะครับอ่า add ไลน์มาเลยครับพี่ๆศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันอ่าเนื้อว่านเก่าๆช้ำๆแบบนี้เลยนะครับอ่าเนื้อว่านเก่าๆช้ำๆด้านข้างก็จะกระเทาะหน่อยนะครับตามสภาพชอบ add ไลน์มานะครับต่อไปนะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับนี่ลงรักปิดทองเก่าสวยเลยนะครับด้านหลังมียันแบบนี้นะครับอ่าอีกองค์หนึ่งเป็นพิมพ์หลวงอ่าพิมพ์ พิมพ์หลังแบบนะครับหลวงพ่อแก้วนะครับหลวงพ่อแก้วสวยๆเลยนะครับชอบยังไงก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับชอบองค์ไหน add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมโทรมาสอบถามได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกด กดกระดิ่งแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม